อะไร
อ๋ออ๋อ ของออฟปะ
อู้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 
Danke schön อุ๊ยไก่ เดี๋ยวนะ พวกนี้คือมาออกมาจากก้นคุณป้าใช่ไหม
นี่เดี๋ยวมันมีหงอนมันไม่ใช่ตัวผู้เหรอ
อ๋อเหรอ มันคือพ่อพันธุ์ใช่ไหม ไอ้ที่มันเขียวๆนั่นคืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่ขี้มันใช่ไหม
ใช่ใช่ขี้
เพื่อนๆที่อยู่ยุโรปอยู่เยอรมันคะจีอยากจะรู้มากเลยว่าตลาดเนี่ย farmer market เนี่ยเขาเรียก farmer market หรือเปล่าไม่รู้นะ ระหว่างตลาดแบบนี้กับซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะทำไมคนถึงมาซื้อที่นี่ คือซูเปอร์มาร์เก็ตคนเขาก็ไปซื้อเหมือนกันแหละ แต่ว่าเขาถึงขั้นต่อแถวกันเลยนะ แล้วของเนี่ยมันเหมือนกับในซูเปอร์มาร์เก็ตเด๊ะเลยนะ ของมันมีอยู่ก็ไม่กี่อย่างเองนะ ลูกพีชมะม่วง ลูกแพร ผักก็เหมือนเดิมมะเขือเทศ ถั่วฝักยาว ต้นหอมอะไรพวกเนี้ย คือมันเหมือนกัน ทุกร้านเลยนะ ก็แค่สงสัยว่าทำไมคนถึงเลือกมาซื้อแบบนี้ อยากถามเพื่อนๆที่อยู่ยุโรปหรือว่าเยอรมันอีกอันหนึ่งคือแอปเปิลที่เราซื้อมา เราสามารถที่จะกินได้เลยไหม แบบซื้อมาปุ๊บกินปั๊บอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเห็นคนหลายคนน่ะ ซื้อแอปเปิลมาซื้อผลไม้มาปุ๊บกินเลยอะไรเงี้ย โดยที่แบบไม่ต้องล้างเลยอ่ะ อย่างเราเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าซื้อมาปุ๊บมันก็ต้องปอกเปลือกใช่ไหม เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีสารเคลือบอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าต้องล้างก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเห็นหลายคนซื้อมาปุ๊บกัดกินเลยอะไรอย่างเงี้ย มันต้องล้างไหมหรือกินได้เลย ผลไม้แบบเนี้ย เห็นคนเขาซื้อมาปุ๊บเขาก็กินเลยนะเขาไม่ได้ต้องล้างเลยนะเนี่ยผลไม้พวกเนี้ย มันกินได้เลยเหรอ เนี่ยแอปเปิลพวกเนี้ย เห็นเขาซื้อมาปุ๊บเขากัดปั๊บเลยนะ จุดชมวิว นั่งกินข้าว ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ กินเสร็จปุ๊บปล่อยได้เลย
กินเสร็จปุ๊บปล่อยเลย <laughs>
มื้อกลางวัน มีไส้กรอกกับชีส นี่ แล้วก็มีขนมปัง ขนมปังซื้อมาสามชิ้น โยเกิร์ต drink drink โยเกิร์ต
ชีสไส้กรอก
ไส้กรอกชีส เออ ก็แปลกเนอะที่นี่ไม่เห็นมีไส้กรอกชีส
อร่อยมาก
แบบที่เซเว่นขายอะที่มีชีสอยู่ข้างในไส้กรอก
เออเนาะบางเรื่องก็ไม่ได้ทำ
นี่
อยู่บ้านเอาชีสมาม้วนไส้กรอกแล้ว
ที่นี่ก็ไม่มีแฮมม้วนไส้กรอกด้วย
อืม ของคาวเขาไม่ค่อยประดิษฐ์ประดอยเท่าไร
ถ้าเกิดว่ามีหลายประเทศนะ แล้วก็เอามา mix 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 กันนะ โห มันจะสุดยอดเลย แล้วก็สุดท้ายก็ไม่มีคนซื้อขนมปังเหนียวมาก เวลาซื้อนะ ต้องแบบเอาไอ้ที่หนีบอะจับจับว่าไหนแข็ง แข็งไม่เอา